ไงเจอกันอีกแล้ว ตื่นเช้ามาคุณอาก็ เอ่อ ถามคนในนี้เลยค่ะว่าเออมีใคร ลงอินไหม ก็ตื่นมา ก็ประมาณ สายๆเลยละค่ะ ก็ ลงประมาณสิบ อ่า สิบโมงได้มั้งคะที่มาลงกัน วันนี้เราก็เอ่อมีน้องในนี้ครับผมเพราะว่า อืมคุณอามาทันเพราะว่าน้องยังไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้ ก็เลยได้โอกาสเลยได้มาทำด้วยกัน เพราะว่า อืม ที่ที่คุณอาขยันทำรายวันไม่ใช่อะไรนะคะ คือ เพชรเรายังไม่ได้มีถึงมันจะอยู่ใน quest damage อะแต่คุณอายัง ก็คือยังไม่ได้อยากกดรับตอนนี้นะคะ เพราะว่า อยากให้เก็บเท่าที่มันจะเก็บได้อะค่ะ คุณอาก็ไม่รู้ว่า ปัจจุบันมันเก็บได้แค่ไหน เพราะว่ารหัสหลักคุณน้าน่ะ อ่ามันตันมันได้สามแสนนะคะ มันได้สามแสนสี่หมื่น หนึ่งพันอะ เออแต่ว่าคุณน้าไม่รู้ว่า รหัสใหม่ปัจจุบันน่ะ มันเก็บได้ขนาดไหน เพราะว่ารหัสแรกที่คุณน้าทำไปก็ยัง ก็ไม่ได้ทำจนตันค่ะ ก็ ทำ ก็ทำรายวันแล้วก็ เลเวลร้อยไปถึงโลกสองคุณน้าก็กดรับเลย มันได้แค่สองหมื่นค่ะ แต่รหัสเนี้ยคุณน้า อ่าอยากรู้อยากเห็นเป็น <laughs> ส่วนตัวค่ะ ก็เลยว่าเออจะเก็บเท่าที่จะเก็บได้อะไรอย่างงี้ค่ะ ไหนๆเราก็ได้ อ่าโกคูมาแล้ว โกคูเป็น ตัวที่ฟาร์มได้ง่ายค่ะ ฟาร์มได้เร็วด้วย ก็เลย คิดว่าน่าจะ เอ่อไม่กี่วันก็น่าจะตัน อ่าเซตที่เราเอามาก็เซตเดิมเลยนะคะ เพราะว่าคุณอายังไม่ได้ตัวเพิ่ม เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ มารีบทำรายวันเลยค่ะ เพราะว่า จะทำรหัสนี้แล้วก็ต้องไปต้องไปทำรหัสหลักด้วยค่ะ มันก็เลย รีบทำอันนี้ก่อน จะได้เวลาที่เหลือจะได้ไปทำอีก อ่ารหัสหนึ่งค่ะ เอ่อน้องที่มากับเราคุณนะ ลืมชื่อเขาไปแล้วอ่ะ น้องเขาเคยบอกอยู่นะ อืม ชื่ออะไรนะ ขิงเหรอ ไม่ใช่ขิงดิ คือน้องเขาบอก เมื่อเช้านี่แหละค่ะ ชื่อ แต่คุณน้าเป็นคนที่จำชื่อคนอื่นยาก ถ้าไม่เรียกบ่อยๆ คุณน้าก็จะจำไม่ได้ค่ะ อืม แน่ๆไม่ใช่ขิงแน่นอน น่าจะเป็นกรีนนะคะ ใช่ไหม เพราะชื่อเขาเหมือนจะออกเสียงเป็นแบบ กรีนหรือไม่อีนหรือไม่ก็ อืม ทำนองกินกีนนะคะ <laughs> จำได้แค่นี้ ใช่หรือเปล่ามั่ว ขอโทษค่ะ <laughs> ก็ อืม มันจำไม่ได้อ่ะ ให้น้องมันมาบอกใหม่แล้วกัน ว่าชื่ออะไร ขอโทษค่ะ ลืมไปแล้ว อ่า คุณน้าขอลอกเรื่องสักแป๊บหนึ่งนะคะ เรื่องเข้ากลุ่มดีสนะคะ คือทุกคนเข้ามา ตอนนี้จะร้อยคนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แปดสิบกว่าคนแล้ว แปดสิบจะเก้าสิบแล้วแหละ คือ เอ่อ อันที่ทุกคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณจริงๆเลย แต่อีกเรื่องนึงอยากขอนะคะ เข้ามาคุยกันได้ไหม เอ่อ เวลาว่างๆนะคะ ไม่มีอะไรจะทำนี้ก็เข้ามาทักทายคุณน้าหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าคุณน้าอยู่ในดิสคนเดียวบ่อยมากๆ แล้วคือคนก็ ก็ไม่รู้แหละว่าทุกคนว่างไม่ว่าง แต่อันนี้คือขอหน่อยนะ สำหรับใครที่แบบที่ว่างอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เข้ามาทักคุณน้าหน่อย เข้ามาคุยกับคุณน้าบ้างก็ได้ค่ะ เอาจริงค่ะ คนตั้งเยอะ แต่คุณน้าอยู่คนเดียวอะ แล้วคือมันเป็นแบบนี้มาแบบ มันไม่ใช่แบบ เออ เวลาคึกคืนมันก็ใช่แหละ มันก็ช่วงดึกๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็เข้ามา แต่ก็มีแต่หน้าเดิมๆ เข้าใจปะ มีแต่คนเดิมๆว่า คนที่เข้ามาใหม่เขาไม่ค่อยเข้ามาคุยเลย อันนี้คุณน้าก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ อ่า ยังไงอะ อยากให้ทุกคนแบบ อยากให้ทุกคนสนิทกันนะคะ จะบอกว่าไงอะ อยากให้เข้ามาคุยกับคุณน้า ไม่ต้องสนิทกับคนอื่นก็ได้ ก็เข้ามาทักทายคุณน้าเลย อ่า คุณน้าไม่กัดหรอกค่ะ ไม่กัดจริงๆค่ะ ฝากด้วยนะคะ อ่า มาเข้าเรื่องของเรากันเลยค่ะ ก็หลังจากที่คุณน้าไปลงอินมานะคะ อ่า จากที่คุณน้าสังเกต ทุกคนจำได้ไหมคลิปก่อนอันนี้ที่คุณน้าลงอินไป แล้ว quest damage มันขึ้นมาจำได้ไหมว่าเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ได้ไปดูคลิปเมื่อวานอีกรอบหนึ่งค่ะ quest damage หลังจากที่คุณน้าลงวันนี้ใช่ไหม คุณน้าสังเกตแล้วก็ไปดูคลิป อันนั้นก็คือ quest damage มัน อ่า มันไม่ขึ้นแล้วค่ะ มันไม่เชิงว่ามันไม่ขึ้นค่ะ มันขึ้นแต่ว่ามันขึ้นยากแล้วค่ะ มัน มันจะขึ้นทีละนิดแล้ว แล้วคือเพชรมัน อ่า มันได้ยากแล้วคุณน้าก็เลยกดรับ อ่า เพชรเลยค่ะ ก็ได้มารวมจากที่มีอยู่แล้วก็เป็นแสนกว่าๆค่ะ หลังจากที่เรารับ quest damage มาแล้ว อ่า มิคาสะก็เข้าตู้เลยค่ะ มิคาสะ อ่า เป็นอีกตัวที่สำคัญมากเลยค่ะ ที่เราต้องมีติดรหัสไว้ค่ะ น้องได้ใช้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า อ่า ถ้าเอาขึ้นไหลน้องจะบูสต์ตังกับบูสต์เงินค่ะ ถ้าคุณอาจจะไม่ผิดนะคะ อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นตัวหกดาวเพียงตัวเดียวมั้งคะที่บวก อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วคือเราสุ่มได้ตัวลับด้วยค่ะ เป็น เป็นแมวมินิน่ะ คือรหัสหลักคุณนาก็ยังสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเองนะคะ แล้วคือรหัสนี้คือ อ่า จำได้ไหม คือเราเคยได้ตัวละครลับมาตัวหนึ่ง ก็คือเป็นโมจิใช่ไหมคะ นั่นแหละคือตัวแรก แล้วคือตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองค่ะ เป็น เป็นแมวมินิค่ะ อ่า ส่วนมิคาสะเรา เราก็ได้มาสองตัวเลยค่ะ คือสองตัวนี้ก็คือเหมานะคะ ใช่ แล้วคือมันออกรอบสุดท้ายสองตัวค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวดีๆจะชอบเหมาแบบนี้แหละ ก็เราก็ได้มาแล้วมิคาสะ ก็ตัวที่เรายังขาดอีกใช่ไหม ก็จะเป็นคาตานะแมนใช่ไหมคะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง แอสตาเราได้แล้ว แล้วก็ อืม อ่า ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าต้องเอาตัวไหนมา ส่วน อ่า มินิ อ่า ไม่ใช่ แมวมินิของเราเนี่ยค่ะ คือเราต้องมีน้องสามตัวค่ะ ถึงจะ อีโว ได้นะคะ ส่วนวัตถุดิบของน้องก็จะเป็นวัตถุดิบเดียวกับ อ่า บุชชี่นะคะ ใช่ คือเราต้องไปลงเรทบุชชี่ รหัสหลักคุณน้าทำนะคะ คุณน้าก็เลย อ่า รู้ แล้วคือมันเป็นตัวที่คุณน้าไม่รู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถึงจะออกมา แต่แบบมันเป็นตัวละครลับที่ค่อนข้างออกยากอยู่นะคะ ออกยากเลยแหละ ก็ไม่คิดว่ารหัสนี้จะออกค่ะ หลังจากที่เรารอมาหลายวันเลยค่ะ ในที่สุดน้องก็เข้ามาสักที เรียวโกะเราเข้ามาตู้ X ที่มันวันก่อนมันก็เข้ามานะคะ แต่มันเข้าตู้ Y ไงค่ะ คุณอาก็เลยไม่ได้สุ่ม เพราะว่าสุ่มไม่ได้ สตอรี่ตอนนี้อยู่ที่สตอรี่ที่ อ่า สองอยู่เลยค่ะ อ่า คุณอาก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องเล่นผ่านกี่สตอรี่นะคะ ถึงจะไป เอ่อ ไม่ ถึงจะสุ่มตู้ Y ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs> เราเข้าตู้ X ก็ได้ นี่ไงค่ะ มันก็เข้ามา ถึงจะรอมาหลายวันเลยแหละ กว่าจะเข้ามา แต่วัตถุดิบคุณนะ อ่า สุ่มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สุ่มไว้คลิปเมื่อวันไหนอะ สองวันก่อนเหรอ หรือสามวันนี่แหละค่ะ คุณอาก็สุ่มไว้ อ่า จนครบเลยค่ะ น้องใช้แค่ยี่สิบตัวเองค่ะ เป็นวัตถุดิบตัวสีขาวนะคะ ส่วน อ่า เคียวโกะเราต้องใช้ เจ็ดสิบห้า ตัวค่ะ อืม ก็ส่งมาได้เกือบครึ่งแล้วค่ะ ก็คิดว่าน่าจะหมดประมาณสักหมื่นกว่าน่าจะพอมั้งคะ คิดว่านะ คือ drop rate น้องอ่ะจะอยู่สามสิบไงคะ รอบ รอบนี้ที่เข้าตู้อ่ะ แต่คือเหมือนรู้สึกว่า ไอโซโล ไอที่ว่า drop rate น้อยๆอ่ะจะออกเยอะมากกว่าอีกค่ะ แล้ว <laughs> ไม่รู้คือมันชอบเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ของที่เราอยากได้มันก็จะออกยากมาก ออกทีละสองสามตัวอะไรเงี้ย แล้วคือ คุณน้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ คือคุณน้าก็ยัง เอ๊ะ ยังก็งงเหมือนกันนะคะว่าตู้อื่นมันมีโอกาส drop โมจิด้วยเหรอ อันนี้คุณน้าก็ยัง อันนี้ก็รู้ครั้งแรกเลยค่ะ ก็คิดว่า อ่า ตัวลับอ่ะ มันมีโอกาสออกแค่ตู้แซด แต่มันไม่ใช่ค่ะ ตู้อื่นก็มีโอกาส drop ด้วย อันนี้ก็เพิ่งรู้เลยค่ะ อ่า ถามน้องๆในดิสเขาก็บอกว่า ใช่ มันมีโอกาสออก คุณอาก็เพิ่ง เพิ่งเคยได้นะคะ จากตู้อื่นน่ะ ปกติคุณอาก็จะได้แค่จากตู้แซดอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยไม่รู้ นี่ค่ะเคียวโกะของเรา ก็ครบแล้ว เอ่อ เคียวโกะเราต้องทำเป็นห้าดาวก่อนนะคะ ทำเป็นห้าดาวห้าตัวค่ะ ทั้งหมดก็ใช้เจ็ดสิบห้าตัวนั่นแหละค่ะ ก็ที่หลังจากที่เราทำเป็น อ่า ห้าดาวห้าตัวแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มารวมอีกรอบหนึ่งค่ะ รวมจากตัวห้าดาวนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ คือเอาจริงนะ ตัวห้าดาวก็สวยแล้วนะคะ ก็สวยก็น่ารักแล้วนะ ส่วนตัวคิดว่านะ แต่ทำเป็นหกดาวจะสวยกว่านี้ค่ะ แล้วก็คือดีด้วย ยังเป็นตัวที่จะบอกว่าน้องเป็นตัวหกดาวที่ไม่น่าจะเป็น น่าจะเป็นหก เออ น่าจะเป็นเจ็ดดาวมากกว่าค่ะ เพราะเป็นตัวที่ยังเมตาอยู่นะ หลายๆคนก็ยังใช้ จะบอกว่าเป็นตัวเมตาที่เป็นตัวหลักก็ได้ค่ะ เพราะน้อง น้องดีจริงๆค่ะ คุณอาแนะนำให้ทำเลยนะคะ เคียวโกะนะ เป็นตัวที่แบบดีมาก ดีแบบไม่รู้ดิ จะใช้คำไหน น้องเป็นตัวที่ทำง่ายแล้วก็ดีมากๆ อย่าลืมทำกันนะคะ ขาดไม่ได้นะตัวเนี้ย ดีจริงๆ แล้วนี่ก็คือเป็นอดีตเบต้า เมตาค่ะ ไม่ใช่เบต้า เป็นโคนันค่ะ ช่วงที่คุณน้าเล่นแรกๆอ่ะ อ่า คุณน้า เป็นช่วงที่น้องยังเป็นเมตาอยู่ค่ะ คือจะบอกว่าไง คือตอนนี้ก็ น้องน่าจะตกกระป๋องไปแล้วค่ะ <laughs> จริงๆค่ะ แต่ว่าคือตอนที่คุณอาเล่นแรกๆอ่ะ คือมันสวยมากๆเลยนะ ส่วนตัวคุณน้าน่ะ เอาขึ้นไหล่อ่ะ คือเหมือนน้องมีเบสซิ่งเลยอ่ะ เพราะว่าปีกน้องคือใหญ่มากๆเลย แล้วคือสวยด้วย น้องน่ารักด้วยค่ะโคนันน่ะ คือตอนนี้คือไม่น่าจะมีคนใช้แล้วนะคะ ถึงมีก็น่าจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ส่วนตัวก็คือชอบค่ะ ก็เลยว่าเอาดีกว่า เอาไปไว้ลงอิน เพราะน้องน่ารักค่ะ เอาก็เอาเพราะน้องน่ารัก ก็น้องก็เก่งค่ะ จะบอกว่าน้องแค่เคยเป็นเมตามาก่อนอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ อืม ถ้าผู้เล่นใหม่ใช้ก็น่ารักนะ เพราะว่าเอา เอาขึ้นไหล่ก็เหมือนมีเบสซิ่งนะคะ <laughs> คือปีกน้องใหญ่น่ารักด้วย สำหรับใครที่แบบอยากได้ตัวขึ้นไหล่เท่ๆ แนะนำเป็นโคนันค่ะ โคนันน่ารักนะ เท่ด้วย ไม่เชื่อเหรอ <laughs> เดี๋ยวใส่ให้ดู คือน้องน่ารักจริงๆค่ะ แล้วคือน้องก็ตีเร็วด้วย นี่ค่ะ เวลาเราใส่ อ่า เวลาเอาน้องขี่ไหล่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันใหญ่มากๆ คือเหมือนเราใส่เบสซิ่งเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอตัวไปนอนก่อนละ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย